สวัสดีค่ะสวัสดียมามแมลงจ้ะมาพี่น้องกินเข่ามาค่ะทุกคนว่ามปนเข่าดอกจ้ะกินเอ่อสมตำปลาหลัก้ะก,กะขนมจีนไหมบึงโอ้พี่น้องเผ็ดสุดๆทั้งพริกสดพริกแห้งเอเอตำรวมกันไหมมามาบาวยไรเราหิวมาจ้ะ เลิกงานมากอะสมปากสมปากอยากกินพอดีไปได้ปลาลักมาอดบ่อยฝรั่งกินขนมปังไปแล้วไทยก็จัดนี่เลยวู้ครับยเนี่ยเพื่อเพื่อพีน้อ,นองมาได้จ้ะอืม sẹp sẹp. thật fantastic pasta. cả do đắng nè Mà đang bừng phat. thật Sẹp. Sẹp điều đi. Có cái năm mươi sốt. Sẹp vô đi. <laughs> Suan กน้ำว้า wow. วบึกน้ำว้าวอืมตอนนี้ยจะส่วนไปส่วนมาเนี่ยก็สมมติวอยู่เอ็นบิดเอ็นบิดคอม Svartekatt. <laughs> så, so, kom. Jättestor. Bara tryck in. Det gör inget. Få smaka. Är det Alltså måste jag få så stor? Ja. Annars smakar ingen. Det ska smaka om man st har stora Då smakar bättre. Mm. Smaka mer. Wow. Det Är Det med? Ja, gott. Ja, den är god. du ha då? Nej, inte nu. Jag har ätit mat innan. Vad är det? 3-1. Alltså. nu ska jag. Ska jag chilla lite grann. Okej.

เขาปากว่าลม <c oughs> แบ่งไปเลยแบ่งเครื่องจุน้ำก่อนบัดเนี่ยมามาอืม ມาเດอ້ມາເດີ້ຜູ້ໃດບໍ່ມາກິນເຂົ້ແງ มือก็ได้เผ็ดกระแด่กระแกด้อยู่มันเก่งนะเพี่งหรอกมันชิคกินมันเก่งเวลากินอ,อ่ะเดี๋ยวมากิงแซ่บไรมันเลยกิมดีเซนในตาซะเหนอเงี้วค่ะเด็กเส้น เด็กเส้นก็ต้องกินเส้นเบิ้งเดี๋ยวสิเบิ้งเบิ้งโอ้โหเร่จะดวดพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ สุดยอดเลยปลาลักมือนเนี่ยปลาแซลมอนมือนเนี่ยสุดยอดเลยซื้อมาทานลังเทียมมันประหวานนี่ไป่นออันนี้หวานละมุนลิ่นขนาด i yeah. <laughs>

ขนาดโอ้เพล้นไปเนาะ ห่าสด

เซซอข้าลู้อัจจิโร่เซมอนอัจจิโร่ว้าว คนละเซลมันร้อนหนึ่งกินผู้เดียวจบบัาน สกกาแล้วบัตสกกาเฮล่ครบแล้วแทสกกาแดบัตอสมนะ fresh cock แก etas ta mo tuk da bốt ta som na bash salmon นุ่มเรียนขนาดขินสุดท้ายเผ็ดเราจ้ะบ่ไหวเผ็ดแล้วทั้งหมดแล้วละสมใำกันหมดแล้วล่ะกินสุดท้ายหยัดลงบนอ่างบั้บ่รุอย เพื่อพี่เพื่อน้องว่าจะอิ่อมปะนะอดบ่ได้มันหวานแห้งไหมมันหวานไม่แห้งนะจ๊ะทังหวานทั้งนุ่ม là một lên sốt sốt nắm nhỏ sốt sốt ta wow <laughs> mà khám thử thay đi đi xong tắm có mất rồi im lập hộp khám thử thay chỗ chỗ <laughs> <laughs> ตอนนี้เราจับพี่น้องหมดแล้วสมตำเพิ่มเผ็ดตั้งแสบปลาลักปลาแซลมอนผู้ใดขืนอยากกะไปเฮ็ดกินเบิงเลยจ้ะแซบแซบปลาแซลมอนนมหวานที่ขนาดมื้อนี้เอาเราไปเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอลเ็จกำลังใจให้เ้ย,ยจ้ะสำหรับเมื่อน,นี้ข้าตัวร้าไปแล้ว ไว้เจอกันคิปหนะสวัสดีจ้ะ